การใช้มันก็จะมีหลายเป็นรุ่นหลายแบบ แต่ละแบบก็จะไม่เหมือนกัน speed ความเร็วก็ใช้ให้มันเหลือ2ในการดึง เหยื่อปลอมเข้ามานะ แล้วก็ speed ไอตัวด้านซ้ายมือ เป็น3ขีด ผมได้เป็นปลา brook trout นะ เป็นปลาที่ผมไม่เคยตกได้ มันเป็น new record เลยเห็นไหม เวลาเราใช้แบบว่าเหยื่อใหม่ๆชนิดใหม่ๆในการตกอย่างเงี้ย มันก็จะมีโอกาสได้ปลาที่เราไม่เคยตกได้ กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมบิ๊กอ้วนนะอ้วนเกมมิ่งมาเล่นเกมไปด้วยกันนะครับ EP นี้ผมก็จะมาตกปลากันต่ออยู่กันที่ EP ถ้าจะจำไม่ผิดเป็น EP ที่ 5 แล้ว ก็จะมาพูดมาคุยในเรื่องของการตกปลาโดยการใช้เหยื่อปลอมนะ เขาจะมีหลายแบบหลายชนิดมาก เหยื่อปลอมนะครับในเกมนี้นะครับ ก็จะมีทั้ง spoon spinner hard lure soft lure แล้วก็ฟี่ ผมไม่แน่ใจว่าอันสุดท้ายอ่านออกไหมนะอ่านถูกไหมนะ ถ้าอ่านออกถ้าอ่านผิดออกเสียงผิดยังไง ก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครเคยใช้ในชีวิตจริงเนี่ยก็มาพูดมาคุยมันแนะนำกันได้นะ แต่ละอันนะครับ มันก็จะมีแบบการใช้งานการตกปลาแต่ละชนิดมันก็แตกต่างกัน เราต้องดูก่อนว่าปลาตัวนั้นๆกินหรือเปล่า การดูง่ายๆก็คือกดเข้าไปดูเนี่ยเขาก็จะมีบอกแหละว่าปลาชนิดไหนกินบ้าง EP เนี่ยจะมาพูดคุยมาแนะนำของการใช้ spoon นะ spoon ของปลาที่เราจะตกวันนี้ก็จะเป็นปลา rainbow trout เป็นตระกูลเทาอะไรพวกนี้นะ มันก็จะมีหลายเป็นรุ่นหลายแบบ แต่ละแบบก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะตกปลาแต่ละชนิดได้ต่าง อย่างของผมที่ลองใช้แต่มันอาจจะเป็นคนละขนาดอะไรพวกนี้ แต่ของตระกูลเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันก็คือต่างกันอาจจะเป็นตัวแบนๆแบบตัวเนี้ยก็ใช้เสียงเป็นการล่อหลอกปลาให้มากิน อาจจะเป็นบางชนิดเนี่ยเป็นทำเหมือนสีสวยตัวขนาดปลามันจะต่างกันก็คือจะเรียวจะใหญ่จะเล็ก ก็ตามไซส์ตามขนาดอะไรอย่าง spoon ตัวเนี้ยมันก็จะทำเป็นรูปทรงแบบยาวๆเหมาะสำหรับล่อปลาแต่ละชนิดอะไรพวกนี้ก็จะต่างกันนะ ก็คือเราต้องเลือกให้เหมาะอย่างของผมวันนี้ที่ผมใช้อยู่คือผมจะใช้เป็นรุ่น ของ GX 356ที่จะมาตกนะที่ผมส่วนใหญ่ที่ผมตกต่อมาที่เราเลือกต้องมาดูกันก็คือดูที่ขนาดนะ มันจะมีขนาดพวกตะขอเบ็ด พวกตะขอพวกเบ็ดเนี่ยมันจะต่างกัน เช่นเป็นแบบว่า 1/0 เนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าปลาไซส์ปลาที่มากินก็จะมี ขนาด5กิโลจนถึง25กิโลอย่างเงี้ย เราก็เลือกว่าเราต้องการตกตัวใหญ่ตัวเล็ก แบบว่าตัวใหญ่สุดเบอร์ 4/0 รุ่นของเขาที่เขาจะมีในเนี้ยเขาจะมีเป็น3ขนาดเนี่ยตัวใหญ่สุดก็จะเป็น19กิโลถึง98กิโลที่ผมติดตั้งไว้ก็คือเป็นขนาดกลางผมต้องการแบบตกได้บ่อยๆเพราะว่าผมต้องการ EXP เยอะๆหรือว่าถ้าเกิดใครต้องการเงินเยอะๆเนี่ย ไม่ต้องการปลาที่มีขนาดไซส์ใหญ่ๆอะ big size อย่างเงี้ยก็แนะนำให้ตกประมาณเหมือนผมก็คือหาเงินหา EXP ถ้าเกิดใครต้องการเน้น big size เน้นแบบตกตัวใหญ่ก็ record ก็จะเป็นตัวใหญ่สุดนะเป็นตะขอใหญ่สุดเป็นเบ็ดใหญ่สุดมันก็มีหลายแบบแล้วแต่คนชอบแบบสีสันอย่างตัวเนี้ยมันก็จะเหมือนปลาเลยมันแบนๆหน่อยนึง มีความรู้สึกเหมือนปลาเงี้ยก็ได้ก็คือเขาจะมีเลเวลบอกเลเวลเราถึงเท่าไหร่เราก็ซื้อมาใช้ตัวนั้นแล้วก็สีสันของปลาก็มีส่วนนะว่าปลาแต่ละตัวชอบกินไม่ชอบกินด้วยสีมันสะท้อนแสงหรืออะไรพวกเนี้ยก็แล้วแต่มาเราก็จะไปเริ่มตกปลา EP นี้เราจะใช้ตัว Spoon กันนะครับมา ผมก็จะเริ่มตีออกไปก่อน เขาบอกว่ามันไม่มีปลาไซนะเขาขึ้นเตือนมาก็คือมันต้องรอนาน speed ความเร็วก็ใช้ให้มันเหลือ2ในการดึง เหยื่อปลอมเข้ามานะแล้วก็ speed ไอตัวด้านซ้ายมือ เป็น3ขีดให้ปลา เหมือนว่าปลาตัวเล็กปลาตัว อื่นจะได้มากินได้นะ อย่างเงี้ยเขาบอกแล้วมันไม่มีปลาไซส์ขนาดนี้ตรงที่เราจะตกนะ ผมอาจจะขยับ ไปตกตรงอื่นหรือผมอาจจะเปลี่ยน ตะขอเบ็ดก็ได้ผมก็จะตีไปก่อนแล้วผมก็ลองดูสำหรับคนมือใหม่นะแนะนำเป็นแบบว่า ให้มองเห็นได้ มองเห็นปลามันจะตกง่าย แล้ว speed เนี่ยเห็นไหมมันต้องอย่างน้อยๆ2ขีดถึง3ขีดนะ ปลาก็ถึงจะมากินผมลองใช้เป็นแบบว่าตัวรอกแบบเร็วๆปลาก็ไม่มากินปลามันจะกินไม่ทัน อย่างตัวเนี้ยเห็นไหมมันก็จะมากินอัตโนมัติเลย ผมก็จะซื้อยื้อละเวลาเขามากินปุ๊บผมก็จะเปลี่ยน ให้มันเร็วขึ้น ให้มันฝืดขึ้นอย่างเงี้ย ให้มันเร็วก็คือการหมุนรอกกลับมามันเหมือนแบบว่า2ขีดเห็นไหม2ขีดด้านขวามันเป็นจำลองการ ว่ายน้ำของปลาตัวเล็กอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดใครจะตกปลาเนี่ยตัวเล็กอุ้ยอุ้ย แนะนำให้ speed แค่2ค่อยมาเพิ่มที่หลังตอนที่เราตกได้ให้มันเป็นสุดเลยเห็นไหมก็ได้เป็นตัวใหญ่เหมือนกันนะใช้ตัว E ผมก็ ใช้สวิงตักขึ้นมา เอาเลย เอาเลยครับ เอ้า หลอนเหรอทำไมไม่ได้อ่ะ โอ้8 โลใช่ไหม ตามขนาด ที่เราใช้คันเบ็ดที่ผมบอกบางทีเราใช้ คันเบ็ดใช้ตะขอไม่ใช่ใช้คันเบ็ดเราใช้ตะขอที่มัน ใหญ่เกินไปมันก็ไม่มีไซส์ปลามันก็จะหายากเนี่ยมันก็จะรอนานถ้าเกิดใครไม่อยากรอนานก็แบบผมเนี่ยก็เปลี่ยนไซส์เห็นไหม ให้มันเล็กลงปลาก็จะมากินง่ายขึ้น นะผมก็จะลอง ตก ระหว่างค่าเวลา ที่บอกเพราะว่า ปลามันไม่มีเลยอ่ะพอตกเสร็จแล้วผมก็จะเปลี่ยน ให้มันเหลือประมาณ2 ขีดเท่าเดิม เห็นไหมแล้วก็มัน เหมือนกับว่าความเร็ว ก็ระดับ3ประมาณนี้นะ มันก็จะเหมือนว่าปลาตัวเล็กว่ายแล้วปลามันก็จะมากินทัน ที่ มันผ่านอ่ะมันเหมือนว่ามันผ่านมันเลยไป มันจะไม่เห็นนี่มากินแล้วไอ้ปลาฆาตกร พอที่ได้ที่ผมบอกเนี่ยเราก็ค่อยมาปรับให้มันขึ้น มันก็จะมากินตามไซส์ ที่ผมบอกว่าตกปลาที่ผมชอบมากที่สุดนะก็คือไซส์ประมาณ10อุ้ยติดหิน จะให้มันไปทางซ้ายก่อน ผมต้องดึงมาทางซ้าย ลากขวา ดึงซ้ายออกซ้ายออกซ้ายก็ลากไม่ได้ ผมก็จะให้ขนาดประมาณ เนี่ยแหละประมาณ6 กิโล7 กิโลประมาณนี้นะเพราะว่าสิ่งที่ผมอยากได้คือผมอยากได้จำนวนเยอะๆจำนวนการความถี่แล้วมันจะได้ EXP เยอะขึ้นได้ EP บ่อยขึ้นอะไรประมาณนี้แต่ผมไม่ชอบตกปลาตัวใหญ่ถ้าเกิดตกปลาตัวใหญ่เห็นปะมันจะรอนานมากมันเหมาะสำหรับคนถ้าเกิดใครต้องการแบบสถิติเนี่ยก็แนะนำตกตัวใหญ่แล้วก็แบบผมเอาวางทิ้งไว้ สามคัน แล้วก็มาใช้พวกเหยื่อปลอมก็ได้หรือว่า ใช้เป็นแบบเหยื่อสดเหยื่อจริงเหมือนเดิมก็ได้อะไรประมาณนี้อีกคันหนึ่งก็เป็นคันที่4มันก็จะสะดวกอย่างตัวนี้ปลาฆาตกรปลาเพชฌฆาตผมก็จะปล่อย ผมจะเอา EP เห็นไหม ไม่มีไซส์ปลาครับ อากาศ ก็สำคัญนะแบบว่าฝนตกเนี้ยมันก็จะทำให้มันแบบปลา ตัวใหญ่ไม่ออกก็ได้มีโอกาสที่จะออกมาน้อยเกินอะไรพวกเนี้ยมันก็ต้องรอ บางทีก็มีแต่ตัวเล็กๆออกเนี่ย เห็นไหมผมใช้ตะขอที่มันเหมือนกับว่ามันใหญ่ขึ้นมา ปลาตัวเล็กๆก็จะไม่กินก็จะไม่สนใจ ก็ลองดูก่อน เห็นไหมมันก็เหมือนว่าเขาจะเลยผ่านบางทีความลึกมันก็ไม่เกี่ยวมีผลนะมันก็เกี่ยวเหมือนกัน โอ้โหก็เยอะอยู่นะ แต่ผมจะลองเปลี่ยนไซส์นะ ไม่น่ากินละผมจะลองเป็นไซส์เล็กดู สีมันก็มีส่วน ผมจะลอง เอาแบบเล็กสุดเลยเอาแบบปลาน้ำหนัก1 กิโลถึง5 กิโลลองดูอะพวกปลาเล็กๆที่เราเห็นอะ เขาจะมากินบ้างไหม แต่มันก็ขึ้นเหมือนเดิมว่าไม่มีไซส์นะ แล้ว ให้มันตกลงไปลึกๆนะก่อนที่จะ หมุนลอกกลับ สาวลอกกลับนะ ประมาณ3 เมตร ลองดูว่าปลาที่อยู่แบบผิวดินหน้าดินเงี้ย เขาจะมากินไหม แต่ผมเจอตัวใหญ่ไปแค่เห็นตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่มันผ่านนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะกินไหม แต่เขาขึ้นว่ามันไม่มีไซส์ปลานะ มันก็อาจจะตกยากขึ้น เหมือนมันไม่สนใจหมดเลย เหมือนมันแค่ ว่ายผ่าน เหลือ20 กว่าเมตรละ ก็ ดึงขึ้นมาละผมลองเปลี่ยนฝั่งนะ เขาบอกมันไม่มีไซส์ปลาสำหรับผมผมก็ว่า จะวางไว้ใกล้ๆตรงนั้นแล้วก็ออกด้านซ้ายด้านขวาลองตีไปอีกทางหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้ตี ทางนู้น โอ้ย แบบนี้ก็คือเราปลาอาจจะไปติดตะลิ่งตรงตะลิ่งไปติดตะลิ่งได้นะ ผมก็จะใช้น้ำหนักเบาลง แล้วก็ให้เหลือสักประมาณ 2.5 ในการสาวมา2 กว่าเนี่ย นี่ไง เหมือนมีปลาตัวเล็กว่ายจะตามมาแต่มันก็ไม่ตาม ครั้งหน้าผมอาจจะต้องไปแบบด้านซ้ายมากกว่านี้หน่อยหนึ่งดูละดูทรง หรือว่าเหยื่อปลอมตัวนี้อาจจะไม่ดีก็ได้นะเหมือนกับว่าไม่เหมาะ ผมลองเปลี่ยนสีลองเปลี่ยน ลองไปใช้อันล่างสุด เอา3 ถึง 13 กิโล เห็นไหมมันก็ไม่มีไซส์หมดเลยอ่ะ มันอาจจะไม่กินนะตัวใหญ่ผมไม่แน่ใจ คนมาตกในแบบนี้ก็เยอะเห็นปะทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลัง ผมอยากให้เห็นนะก็ ว่าเวลาปลากินมันจะเป็นยังไง ผมก็จะ คัดเข้ามาซูมเข้ามาตัดเข้ามา ระหว่างที่เราหมุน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 ดูนะ โอ้โหนี่ไงกินละ ผมถึงบอกว่า เหยื่อปลอมแต่ละแบบอ่ะมันก็จะแตกต่างกัน มันก็ เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนสเต็ป โอ้มันสู้อยู่นะสู้มากเลย ดึงแทบไม่ได้แล้วน่าจะประมาณ7 โล 8 โลมั้ง สู้มากเลย ผมก็จะไม่ฝืดมากนะ พอเขาอ่อนเนี่ยพอเวลาเรารู้ว่าสาวขึ้นได้แล้วผมก็จะปรับความฝืด ให้มันขึ้นมา เขาจะได้ไม่ลากไม่ดึงเราออกไป อย่างเนี้ย ใช้เหยื่อปลอม ปรับที่หลัง ให้มันเหมือนเขาอุ้ยเรียบร้อยเห็นไหม ผมก็ต้องมาเปลี่ยนเป็นแบบว่าตามไซส์ที่บอกว่าถ้าฝนตกอย่างเงี้ยโอ้มีหมอกลงเงี้ยปลาตัวใหญ่มันจะไม่ค่อยกินนะมันต้องใช้ประสบการณ์ในการเล่นนิดนึงผมก็เลยต้องมาเปลี่ยนเป็นคันเล็กไอเบอร์เล็กนะเพื่อที่จะได้ใช้แบบตกปลาเล็กๆอย่างตัวพวกนี้ก็คือมันได้ XP น้อยก็จริงแต่มันเน้นเราจะเน้นปริมาณ ก็คือตกบ่อยๆผมปล่อยไปละ ผมก็จะตีไปใหม่ เราก็จะตัดให้ดูนะ ความลึกก็ต้องดูอ่ะโดยเฉลี่ยประมาณผมจะอยู่สักประมาณ20เอ้ยไม่ได้22จนถึง3อ่ะ ความลึก2 เมตรถึง3 เมตรตัวนี้ไม่ได้ เราผมลืมปรับ มันจะไม่เหมือนปลาตัวเล็กว่าย เราต้องปรับให้มันแค่2แล้วสปีดเนี่ยมันจะเป็นประมาณ3ถ้าเป็นประมาณ3ป๊อปนี่ไงเห็นไหม พูดไม่ขาดคำปลาตัวปลาก็จะมากินแล้วผมก็ค่อยปรับเพิ่มขึ้นนะ ได้ปลาบูด้วยผมชอบปลาบูที่สุดแล้วสีมันสวยอะ สวยมากสำหรับผมนะ น่าจะ5 โลมันดึงง่ายมาก มันไม่สู้เลย เห็นไหม5 โลเห็นไหม มันก็จะได้บวกเพิ่มทีละ100เกือบ100อย่างเงี้ย แล้วเรามาปล่อยอีกก็ได้18เนี่ยผมก็จะใช้ประมาณเนี้ยตกไปเรื่อยๆมันก็เพลินดีนะเกมเนี้ยผมชอบเป็นเกมที่ตกปลามันง่าย ถ้าเกิดเราเรียนรู้เราเข้าใจโอ้โหมีคนหนึ่งได้21 โลเลยตัวใหญ่ด้วย มันก็ ตกเพลินๆตกเอาสนุกอย่างเงี้ย เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งสำหรับผมนะที่ผมคิดว่ามันโอเคเลย แล้วช่วงนี้มันก็ลด เยอะลดบ่อยด้วยราคาถูกด้วย ถ้าเกิดใครจะมาเล่น ก็ มาทักกันได้มาคุยกันได้นะก็ เห็นผมก็ทักก็ได้ก็มาคุยกันได้ จะเล่นช่วงไหน ชวนผมเล่นได้เหมือนกันนะผมจะสะดวกช่วงเป็นแบบดึกๆนิดนึง อาจจะเป็นช่วงหลัง3 ทุ่มอย่างเงี้ยถึงตี 1ตี 2ผมก็จะเล่นเกมประมาณแบบนี้ทุกวันแล้วก็จะมีช่วงกลางวันก็อาจจะเป็นประมาณ ตั้งแต่ช่วงบ่ายๆจนถึง 4-5 โมง ทุกวันนะ มา เพราะผมลืมเปลี่ยนโอ้ย เนี่ยถ้าผมไม่ได้เปลี่ยนความเร็วเห็นปะยังไงปลามันก็ไม่กิน ความเร็วในการเราดึง ตัว ลอกกลับมันมีผลนะมีผลมากเลย ผมเคยเหวี่ยง อยู่ช่วงนึงอ่ะผมลองแล้วลองอีกทำไมปลาไม่กินจนแบบ จนผมโมโหอ่ะจนผมต้องไปหาคลิปฝรั่งมาดูอ่ะแล้วฝรั่ง ผมก็แปลไม่ค่อยออกใช่ไหมผมก็ดูเขาพูดแล้วก็มาแปลแล้วก็มาดูวิธีการทำผมก็จะมาจับได้ อ๋อมันต้องแบบนี้นี่เองมันก็ ง่ายขึ้นช่วยได้เยอะอะไรประมาณนี้นะ ไอ้ไงเห็นไหมกินอีกตัวหนึ่งแล้ว ตัวนี้ทำไมสีมันแปลกๆอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวไปติดหิน โอ้โหผมไม่กล้าตกเลยผมต้องปล่อยอ่ะ ปล่อยให้มันลากนะ โอ้ย ไอ้ตัวนี้ไม่คุ้นเลยเป็นปลาที่ผมไม่เคยตกได้มั้ง น่าจะ ไม่ผิดนะ น่าจะใช่นะ ผมไม่เคยตกได้แน่นอนเพราะว่าผมไม่คุ้นนะ ปลาอะไรผมไม่แน่ใจต้องรอดูก่อนว่าตกขึ้นมาเขาจะบอกไหมว่าเป็นชื่ออะไรแต่ตัวเล็กมากนะ ผมได้เป็นปลาบุ๊กเขานะ เป็นปลาที่ผมไม่เคยตกได้มันเป็น new record เลยเห็นไหม เวลาเราใช้แบบว่าเหยื่อใหม่ๆชนิดใหม่ๆในการตกอย่างเงี้ยมันก็จะมีโอกาสได้ปลาที่เราไม่เคยตกได้ บางทีมันอาจจะเขียนตรงเหยื่อปลอมหรือว่าเหยื่อที่เราใช้อ่ะ บางทีผมไม่แน่ใจตัวนี้มีเขียนไว้หรือเปล่าผมต้องไปดูนะมันจะมีบอกแหละที่ผมบอกขั้นต้นว่าเหยื่อแต่ละตัวปลาแต่ละตัวจะกินเหยื่อไม่เหมือนกันเหยื่อปลอมแต่ละชนิดเหยื่อจริงแต่ละชนิดก็ใช้ตกปลาไม่เหมือนกันมันจะมีปลาพิเศษอย่างตัวเนี้ยผมได้เป็นบุ๊กเทานะ ที่ผมตอนตกอ่ะผมรู้สึกได้เลยว่าผมไม่เคยได้ปลาตัวเนี้ยแล้วก็ได้มาโอ้โหมันสุดยอดมันสวยนะสีสันอะไรพวกเนี้ยแต่ตัวมันถึงจะเล็กแต่มันก็เป็น new record สำหรับผมเพราะว่าก่อนหน้านั้นผมเคยใช้เหยื่อปลอมที่ผมบอกผมจะใช้เป็นแบบไซส์ใหญ่ๆกับไซส์กลางๆก็คือผมจะเอาประมาณ10กิโล เป็นพอมันเป็น10กิโลเงี้ยปลาตัวนี้มันอาจจะมีไซส์เต็มที่แค่5กิโล6กิโลเงี้ยมันก็อาจจะไม่มากินก็ได้พอผมมาใช้ตัวตะขอตัวเหยื่อปลอมเป็นไซส์เล็กลงมาเงี้ยมันก็ทำให้ปลามีโอกาสมาติดมากินได้เหมือนกันก็โอ้โหแบบสุดยอด EP นี้ ได้ความรู้ใหม่ๆนะได้ประสบการณ์ใหม่ๆรู้อะไรใหม่ๆเยอะเลยแล้วก็สีสันสวยด้วยนะตัวมันผมชอบเลยเนี่ยสีมันแบบสดดีอะน่าจะเป็นปลามีพิษหรือเปล่าคล้ายๆกบอะยิ่งสีสันสวย มันยิ่งแบบมีพิษอย่างเงี้ยโอ้แต่สวยอยู่นะผมชอบเลยโอเคผมก็จะปล่อยลงบ่อเพราะว่าผมอยากได้อีกที ผมลองมาดูเหยื่อปลอมที่ผมใช้มันมีบอกว่าบุกเท้า มีบอกเห็นไหมตัวนี้เลย ที่บอก เขาอยากได้ปลาชนิดไหนเราก็ต้องมาดูว่าเหยื่อปลอมหรือว่าเหยื่อแต่ละชนิด ตกได้อะไรบ้างนะ ชื่อมันก็แปลกๆอย่างพวกเนี้ยผมก็แนะนำดูที่แมปเขาก็จะมีบอกว่า เราตกปลา ได้ตัวไหนบ้างเนี่ยที่บอกเนี่ยมันก็จะมี rainbow brown trout brook trout blue trout ปลาฆาตกรแล้วก็มันจะมีอีก 3-4 ชนิดเนี่ย ที่ผมยังไม่เคยตกได้เหมือนกันเขาก็จะมีบอกถ้าผมอยากได้ตัวไหนผมก็ต้องมาดูแล้วว่าเหยื่อ อันไหนใช้อะไรตกในการตกพวกนี้นะมันก็จะมีบอกมาเลยช่วงฝนตกผมก็จะตีไปต่อ อย่างที่บอกผมก็ จะหวังเป็นปลาพวกไซส์เล็กๆแต่เน้นตกบ่อยๆเหมือนเดิมนะ การเป็นนักตกปลาชั้นยอด เราต้องตกให้ได้ทุกชนิดนะครับในแต่ละแมป เดี๋ยวผมต้องไปดูอีกที ว่าแต่ละแมปมีปลาตัวไหนบ้างเดี๋ยวผมจะทำข้อมูลบอกว่าใช้อะไรตกใช้เป็นแบบไหนโอ้ยนี่ไงกินละปลาเพชฌฆาตกิน โอ้โหมันกินแบบสะใจมากอะรู้สึกได้ว่า สนุกเลยอะกินง่าย ใครแบบอยากได้เพลินๆตกสนุกสนุกก็แนะนำ เป็นแบบไซส์เล็กๆกลางๆอย่างเงี้ยเน้นปริมาณเน้นแบบตกบ่อยๆ เพราะอากาศมันไม่เหมาะสำหรับ ตกปลาตัวใหญ่เงี้ยหรือว่ามันอาจจะไม่ใช่แหล่งของเขาเงี้ยเราก็ตก ตัวเล็กๆฆ่าเวลารอตัวใหญ่ให้เขามากิน เห็นไหมเรียบร้อย6 โลก็ใหญ่อยู่นะสำหรับปลาเพชฌฆาต ผมก็ได้อีกตัวหนึ่งละ6 โลกว่า มันก็เหมาะสำหรับผม โอเค EP นี้ผมก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้ก็คือมาแนะนำวิธีการใช้มาพูดคุยเกี่ยวกับตัวของเหยื่อปลอมตัว Spoon นะมัน EP ต่อไปผมอาจจะทำเป็น ไปตก map <laughs> นะ ตกเมมมาแล้วและ ตกใน map ต่อไปในแผนที่ต่อไปหรือจะมาคุยในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ตัวไหนต่อก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์คนละ1ไลค์ EP นี้ผมขอแค่20ไลค์ก็พอนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลย ช่องผมอะยัง มีคนติดตามอยู่น้อยมากส่วนใหญ่จะมีคนเข้ามาดูหลักร้อยหลักพันแต่ส่วนใหญ่ 80% อ่ะเขายังไม่ได้กดติดตามให้ผมเลยตอนนี้ผู้ชมผมยังมีไม่ถึง100คนเลยยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงโดยการกดติดตามด้วยสำหรับคนที่เคยเข้ามาดูมาชมคลิปของผมแล้วนะอีก 80% ที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe แต่สำหรับคนที่กดติดตาม Subscribe ยังไงแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมนะครับมาเล่นเกมไปด้วยกันบิ๊กอ้วนอ้วนเกมมิ่ง EP นี้ผมขอลาไปก่อนนะครับมาชมกันต่อไปว่า EP หน้าจะเป็นยังไงครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายลาไปก่อนบ๊ายบาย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 ที่สำคัญถ้าเกิดจะมาพูดมาคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าติชมยังไงก็มาคอมเมนต์ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับมาพูดมาคุยกันได้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย